สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องนี้ที่ต้องเล่ากับผม Dr. Kriss เช่นเดิมนะครับ ซึ่งก็จะนำเรื่องเล่าแปลกๆ ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน หากชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็สามารถกดติดตามได้ หรือจะเข้ามาดูในช่องก็ได้ครับ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างบางเรื่องอาจมีข้อคิดให้แก่ชีวิตของเราได้มากเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่บอกครับ รายการนี้มีแต่เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องจริง บางเรื่องอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าก็ได้ครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของแท็กซี่ครับอาชีพคนขับแท็กซี่นี่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ชีวิตบนท้องถนน ก็มีความเสี่ยงหลายด้านครับ ทั้งด้านอุบัติเหตุบนท้องถนน ที่ปัจจุบันนี้การขับขี่รถของคนปัจจุบันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนก็ขับรถเร็ว แล้วก็ขับไม่สนใจใคร แม้แต่รถโรงพยาบาลที่นำผู้ป่วยไปส่งยังโรงพยาบาลเนี่ย ก็ยังไม่สนบางทีก็ไม่หลบให้ด้วย แบบนี้ก็อาจจะมีให้เห็นในข่าวกันบ้าง หากเกิดการเฉี่ยวชน บางครั้งเนี่ย คนที่ถูกเฉี่ยวชนเนี่ย ก็อาจจะเป็นพวกคนหัวร้อน ก็อาจจะเข้ามาทำร้ายได้อีก เพราะฉะนั้นการอยู่บนท้องถนนนั้น ก็ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้คนขับแท็กซี่ยังจะต้องพบกับความเสี่ยงในเรื่องของโจรผู้ร้ายที่แฝงตัวมาเป็นผู้โดยสารด้วยเมื่อสบโอกาสเนี่ย คนเหล่านี้ก็อาจจะทำการจี้ปล้น หรือเข้ามาทำร้ายให้ถึงแก่ชีวิตก็มี เดี๋ยวนี้ยังมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก ก็คือเรื่องของภาวะโรคระบาด ผู้โดยสารบางคนอาจจะนำขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวก็ได้ นอกจากเรื่องภาวะอันตรายต่างๆที่ผมได้พูดไปแล้วนั้น ผู้ขับแท็กซี่บางท่านเนี่ยยังบอกอีกว่า เรื่องที่จะเข้ามาคุกคามบรรดาผู้ขับแท็กซี่ ยังมีเรื่องของผีสางอีกด้วย ซึ่งอาจจะขึ้นมาใช้บริการ ถ้าคนขับแท็กซี่คนไหนเจอเข้าไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถึงกับจับไข้ไปหลายวัน กว่าจะกลับมาขับแท็กซี่ได้ก็อาจจะต้องใช้เวลารักษาทางร่างกายและจิตใจอีกด้วย อย่างเช่นผู้โดยสารที่ให้ไปส่งในที่เปลี่ยวๆ เช่นวัดร้าง หมู่บ้านร้าง หรือป่าช้าจีนเป็นต้น เมื่อให้เงินค่าแท็กซี่มาสุดท้ายแล้ว ก็จะกลายเป็นพวกใบไม้ ซึ่งในกรณีแบบนี้ก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง แต่หากลองถามผู้ที่ไปใช้บริการแท็กซี่ดู ก็จะได้ฟังความกังวลอีกรูปแบบหนึ่งครับ บางคนก็บอกว่าแท็กซี่บางคันเนี่ยชอบโกงค่าโดยสารว่าอย่างนั้น บางทีก็โกงราคาบ้าง หรือไม่ก็พาไปอ้อม เมื่อรู้ว่าผู้โดยสารเนี่ยไม่รู้จักเส้นทาง เพื่อให้ระยะทางในตัวเลขมิเตอร์เนี่ยมันมีมากๆ หรืออาจจะกลายเป็นโจรผู้ร้ายไปเลยก็ได้ ปล้นลูกค้าก็มีเหมือนกัน แม้แท็กซี่โจรแบบนี้จะมีน้อย แต่เมื่อเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ก็จะถูกประโคมข่าวให้เป็นข่าวใหญ่ ทำให้แท็กซี่ดีๆที่หากินสุจริต ก็ต้องพลอยหม่นหมองไปด้วย สำหรับคุณสุชาดานี้กลับมีประสบการณ์กับรถแท็กซี่ที่แตกต่างออกไป เธอเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันโยงกัน ถ้าจะเล่าก็ต้องเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น คือคุณสุชาดานี้เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นพนักงาน คอลเซ็นเตอร์ คอยให้บริการลูกค้าที่โทรเข้ามาปรึกษาปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการใช้บริการระบบสื่อสารของทางบริษัท เงินเดือนก็ไม่มากอะไรครับ แต่ก็พออยู่ได้ เพราะเป็นตัวคนเดียว ตอนนั้นก็ยังไม่มีแฟน เธอเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็เช่าหอพักอยู่ หากมีวันหยุดก็มักจะไปหาความสุขเล็กๆน้อยๆ ตามห้างสรรพสินค้า เช่นโรงภาพยนตร์ ก็มักจะใช้บริการขนส่งมวลชนหรือรถแท็กซี่อยู่ประจำ วันนั้นเป็นวันที่สิบสองของเดือน ซึ่งอีกไม่นานแล้วจะเป็นวันหวยออก เธอคุยกับเพื่อนตั้งแต่เช้าแล้ว ว่ามันมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้าง ของแบบนี้นี่พูดกันด้วยภาษาไม่ได้นะครับ หากมีการบอกตัวเลขด้วยวาจาเนี่ย เขาบอกว่าเลขมันจะรู้ตัวว่าเรารู้ แล้วเลขมันจะไปออกตัวอื่น บางคนบอกว่าเลขมันเคลื่อน ก็ว่าอย่างนั้น ซึ่งความเชื่อนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนคิด แต่ก็เป็นที่รู้กันของคอหวยครับ ถึงจะบอกกันไม่ได้ แต่ก็สามารถบอกใบ้กันได้ด้วยวิธีอื่น หรือจะจดให้กันดูก็ได้ ก็เชื่อกันอย่างนั้น คุณสุชาดาก็ถามเพื่อนว่ามีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างงวดนี้ เพราะเพื่อนของคุณสุชาดาเนี่ยมักจะถูกบ่อยๆ อาจจะซื้อตามเผื่อจะถูกหวยกับเขาบ้าง ในเดือนนั้นเพื่อนของคุณสุชาดาเนี่ยเพิ่งไปร่วมงานศพของแม่เพื่อนมา ก็บอกว่าอายุของผู้ตายเนี่ย ก็คือเจ็ดหนึ่ง ก็จดให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับไปกลับมาก็ว่าอย่างนั้น อีกเลขหนึ่งก็เป็นเลขของเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคอีสาน เขาให้มาว่าแปดหก คุณสุชาดาเห็นตัวเลขที่เพื่อนให้ดูเนี่ย ก็เอาดินสอมาจดตามบ้าง แต่จังหวะนั้นไม่มีกระดาษจด คุณสุชาดาก็จึงเอาแบงค์ร้อยมาเขียนตัวเลขไว้ก่อน เขียนไว้เล็กๆก็คงไม่ทำให้แบงค์ร้อยนี่เสียหายอะไรนัก เพราะบางคนเอาปากกาเขียนไว้เลย แต่แบงค์นั้นก็ยังใช้ได้ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร พอตอนเที่ยงเธอก็หาเลขที่ต้องการตามแผงลอตเตอรี่ แต่มีเวลาพักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียว เพราะตอนบ่ายนี้ต้องเข้าทำงาน หายังไงก็หาไม่เจอ ก็คงจะหมดหวังแล้วเขาคิดว่าอย่างนั้นในตอนนั้น งวดนี้ก็คงไม่ได้เลขที่ต้องการ แต่ก็ตัดพ้อกับตัวเองว่า ถ้าดวงมันจะไม่ถูก ต่อให้ได้เลขที่ต้องการมันก็คงไม่ถูก ก็เลยเอาเลขที่ใกล้เคียงก็แล้วกัน เพราะไม่มีเวลาที่จะไปตามหาเลขที่ต้องการได้จริงๆ สุดท้ายก็ได้ใบที่มีเลขท้ายเจ็ดหนึ่งหกเพียงใบเดียวเท่านั้น ก็จึงซื้อใบเดียว เผื่อวันหลังอาจจะเจอเลขที่ต้องการก็จะได้ซื้ออีกสักใบก็เอาแบบนั้น ในวันนั้นพอเลิกงานเพื่อนอีกคนนึงก็ชวนไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังรอบดึกกัน เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์สามารถที่จะนอนตื่นสายก็ได้ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้จะไปดูหนังวันเสาร์คนก็อาจจะเยอะ ดังนั้นไปดูซะวันศุกร์นี่เลยก็แล้วกัน จึงได้ไปกินข้าวกันที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดินเล่นไปจนกระทั่งร้านรวงของห้างสรรพสินค้านั้นค่อยๆปิดกันไป คุณสุชาดาและเพื่อนก็เลยเดินขึ้นไปที่โซนของโรงภาพยนตร์แทน ซึ่งก็เปิดตลอดเวลาครับ รอจนกว่าหนังที่ต้องการเนี่ยเข้าฉาย ก็เป็นรอบดึกที่จองไว้ประมาณห้าทุ่มก็เข้าไปดูหนังกัน พอดูหนังจบก็เป็นเวลาเฉียดตีสองแล้ว ทั้งคุณสุชาดาแล้วก็เพื่อน ก็เดินออกมาทางด้านหลังของโรงภาพยนตร์เขาก็จะมีทางจัดไว้ให้ ทางออกด้านหลังนี้จะลัดเลาะมายังลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีรถยนต์ละครับ ก็เลยเดินลัดเลาะออกมาทางบันไดที่จอดรถลงมาเรื่อยๆ ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้านี่จะว่าเปลี่ยวก็เปลี่ยวอยู่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นตอนดึกๆแบบนี้แล้วก็ยิ่งน่ากลัวเลยทีเดียว ในระหว่างที่เดิน มีผู้ชายสามคน ที่ก็ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนเหมือนกัน น่าจะไม่ใช่พวกที่ไปดูหนังด้วย ก็เดินตามมา คุณสุชาดานี่สะกิดเพื่อนบอกว่า ให้รีบเดินหน่อย เพราะสามคนที่เดินมาตามหลังเนี่ย ดูไม่น่าไว้ใจเลย เพื่อนคุณสุชาดาก็แอบมองไปข้างหลังเหมือนกัน ก็เห็นว่าจริงๆแหละ ไม่น่าไว้ใจจริงๆ แต่จะหันหลังกลับไปมองให้มันเต็มตาเนี่ยก็ไม่กล้า ก็กลัวว่าสามคนเนี้ยจะระแคะระคาย ทั้งสองคนก็จึงเดินให้เร็วขึ้นหน่อย แต่ก็ยังรักษาอาการไม่ให้ดูแตกตื่นจนเกินไปนัก ความรู้สึกเหมือนกับว่าสามคนเนี้ยก็เดินเร็วเช่นกัน เหมือนจะเดินไล่ๆกันมา โชคดีจังหวะนั้นก็ออกมาจากห้างสรรพสินค้าได้ซะก่อน ซึ่งด้านหน้ามีไฟส่องสว่างพอสมควร ปรากฏว่าชายสามคนนั้นก็ไม่ได้เดินออกมาด้วยในที่ที่มันสว่างสว่าง แต่ก็เหมือนยืนหลบมุมอยู่ในเงามืดของห้างสรรพสินค้านั้น คุณสุชาดากับเพื่อนก็รีบไปที่ป้ายรถเมล์เพื่อที่จะหารถกลับที่พัก ซึ่งป้ายรถเมล์ก็ไม่ได้ไกลอะไรนัก แต่จะมืดกว่าหน้าห้างสรรพสินค้าเล็กน้อย รถเมล์นั้นหมดไปแล้วครับ ส่วนแท็กซี่นี่ปกติจะมีจอดรอผู้โดยสาร แต่ในคืนนี้ไม่มีสักคัน ซึ่งน่าแปลกมาก เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ ก็น่าจะเป็นวันแฮงเอาท์ของคนเมือง แปลกมากที่ไม่มีรถสักคัน คุณสุชาดาก็บอกว่าให้รีบมองหารถแท็กซี่ ถ้ามีมาสักคันหนึ่งแล้วก็รีบขึ้นไปเลย ก่อนที่พวกนั้นจะตามมา พลางแอบดูผู้ชายกลุ่มนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เพียงแค่อึดใจเดียว ผู้ชายกลุ่มนั้นเนี่ย ก็เดินมาที่ป้ายรถเมล์ ท่าทางการเดินนี่ทะมัดทะแมงเหมือนจะเอาเรื่อง ก็คือเดินดุ่มๆมาที่ป้ายรถเมล์เลยทีเดียว ในนาทีนั้นก็ไม่รู้เจตนาเหมือนกัน ว่าจะมาร้ายหรือจะมาดี แต่สถานการณ์โดยรวมไม่น่าไว้วางใจ ก็คงจะต้องคิดแง่ร้ายเอาไว้ก่อน ในนาทีนั้นก็มีรถแท็กซี่เข้ามาหนึ่งคันพอดี เป็นแท็กซี่สีเขียวเหลือง สมัยนั้นแท็กซี่ไม่รู้ว่าว่างหรือไม่ว่าง ไฟที่แสดงว่ารถคันนี้ว่างนั้นไม่ได้มีทุกคัน คุณสุชาดาก็เลยโบกเอาไว้ก่อน เมื่อโดนโบกรถแท็กซี่คันนั้นก็เข้ามาจอด ทั้งสองก็โล่งใจก็รีบขึ้นรถแท็กซี่ทันที แล้วก็บอกให้คนขับออกรถทันทีด้วย ทั้งสองคนไม่ได้หันกลับไปมองผู้ชายกลุ่มนั้น ไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้าย แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าปลอดภัยละ ด้วยความตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เมื่อครู่เนี่ยก็เลยลืมสนิทเลยว่า จะต้องบอกให้คนขับไปส่งที่ไหน ส่วนคนขับก็ไม่ได้ถาม บอกให้ออกรถก็ออกไปอย่างนั้น ซึ่งแปลกมาก สักครู่ก็นึกได้ คุณสุชาดาก็ขอโทษคนขับว่าลืมบอกปลายทางที่จะให้ไปส่ง จึงได้บอกสถานที่ให้กับคนขับแท็กซี่ โดยจะต้องไปส่งเพื่อนของคุณสุชาดาก่อน เพราะว่าพักอยู่ประมาณสิบกิโลห่างจากห้างสรรพสินค้าเมื่อครู่ จากนั้นก็จึงค่อยไปส่งคุณสุชาดา โดยที่พักของคุณสุชาดานั้นก็ห่างออกไปอีกห้ากิโลจากของเพื่อน ขณะที่อยู่บนแท็กซี่นั้นทั้งสองคนก็คุยกันเรื่องเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย เพื่อนก็บอกว่าเมื่อกี้น่ากลัวจังเลย นี่ถ้าแท็กซี่มาไม่ทันนี่คงจะแย่ คุณสุชาดาก็บอกว่ามันก็น่ากลัวนะ หรือว่าเขาจะมาขึ้นแท็กซี่เหมือนกันหรือเปล่า หรือทั้งหมดอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ก็ดีแล้วที่ได้ขึ้นรถแท็กซี่ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เมื่อทั้งสองคนหมดคำสนทนาตรงนี้ คนขับแท็กซี่ก็พูดขึ้นมาว่า กลางค่ำกลางคืนก็อย่างนี้แหละ ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องอยู่บ้านดีกว่า แต่น้ำเสียงของคนขับแท็กซี่เนี่ยดูเหมือนจะพูดเบาๆเหมือนอยู่ในลำคอ ฟังไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนกับโชเฟอร์แท็กซี่ทั่วไป ที่บางทีก็ชอบชวนผู้โดยสารคุยไปตลอดทาง พูดแค่นั้นคนขับก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ก็ทำให้บรรยากาศมันดูเงียบเข้าไปใหญ่ จากคำพูดเมื่อกี้ก็ทำให้คุณสุชาดาเนี่ย มองดูคนขับแท็กซี่ด้วยความแปลกใจ พลันก็สังเกตความผิดปกติในรถแท็กซี่ คือคนขับแท็กซี่คนนี้แทบจะไม่ขยับเลย นิ่งมาก แต่ก็หมุนพวงมาลัยเข้าเกียร์ตามปกติ แม้จะทำอย่างช้าๆ แต่ก็ถือว่าขับรถได้อย่างนิ่มนวลพอสมควร เมื่อมาถึงที่พักของเพื่อนก็ให้เพื่อนลงก่อน จากนั้นก็บอกให้คนขับ ขับไปส่งคุณสุชาดา ซึ่งที่พักก็อยู่ประมาณห้ากิโลเมตร ห่างจากของเพื่อน มันเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดพอสมควร เพราะว่าคนขับรถเนี่ยไม่ได้ชวนคุยอะไรเลย ครั้งจะให้คุณสุชาดานั้นชวนคุยมันก็ดูแปลกๆ จึงนั่งเงียบไปอย่างนั้นแหละ ก็รู้สึกว่าห้ากิโลนี่มันก็นานเหมือนกัน จนกระทั่งถึงที่หมาย มิเตอร์ก็ปรากฏตัวเลขที่ แปดสิบสี่ บาท คุณสุชาดานี่ยื่นแบงค์ร้อยให้ไป ตอนแรกกะว่าจะหารกับเพื่อน แต่ก็เจอเรื่องตกใจซะก่อน ก็เลยลืมไปหมดทุกอย่าง ซึ่งเดี๋ยวคงจะไปหารกับเพื่อนในวันจันทร์ เมื่อคนขับแท็กซี่รับเงินไปแล้วก็ยัดไปไว้ที่ช่องเล็กๆใต้ช่องแอร์ จากนั้นก็ทำท่าหาเงินทอนอยู่พักหนึ่ง แต่ไม่รู้ยังไงแกดูช้าๆ คุณสุชาดาก็ไม่อยากจะรอ ก็บอกว่าไม่ต้องทอนก็แล้วกัน จะรีบลงเพราะว่ารู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้อยู่ในรถคันนี้ เมื่อปิดประตูรถ คนขับก็ออกรถไปช้าๆ คุณสุชาดาก็มองที่ป้ายทะเบียน ก็กะว่าจะจำไว้ซื้อหวยซะเลย ซึ่งจำตัวเลขนี้ได้ขึ้นใจ เป็นเลขของป้ายทะเบียน เมื่อรถออกไปแล้วก็หันหลังเดินกลับไปที่ห้องพัก แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณสุชาดานี่ถึงกับหน้าเสียเลยก็คือ แกลืมกระเป๋าไว้ที่รถแท็กซี่คันนั้น บอกว่าตายแล้ว แล้วจะเข้าห้องยังไงล่ะเนี่ย แท็กซี่คันเมื่อกี้นี่ก็ไปซะแล้ว เรียกว่าซวยกันเลยคืนนั้น เพราะป่านนี้แท็กซี่คงจะสบายแล้วได้เงินไปเลย แต่ยังไงก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน นั่นก็คือจะต้องเข้าห้องให้ได้ซะก่อน คิดได้อย่างนั้นคุณสุชาดาจึงไปที่เจ้าของหอแล้วก็ขอกุญแจสำรองเพื่อที่ตัวเองจะเข้าห้องได้ และคืนนั้นคุณสุชาดาก็ได้เข้าห้องก็เกือบตีสามแล้ว ก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะก็คิดถึงแต่เรื่องกระเป๋าเงินที่ลืมไว้บนรถแท็กซี่ แต่นึกได้ว่าจำป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ได้ ก็จึงรีบจดเอาไว้ก่อน กลัวจะลืม เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ในตอนเช้าคุณสุชาดาก็ตื่นตั้งแต่เช้า ได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ ไอ้ที่ว่าอยากจะนอนตื่นสายนี่ก็ต้องยกเลิกไปก่อน เพราะว่าจิตใจเป็นกังวล อยากจะไปแจ้งความ แล้วไหนจะต้องโทรอายัดพวกบัตรต่างๆอีก เมื่อถึงเวลาราชการแปดโมงเช้า ก็อาบน้ำแต่งตัวไปที่สถานีตำรวจ และไปรอแจ้งความ ซึ่งกว่าจะได้แจ้งความก็ต้องรอนานพอสมควรในวันนั้น เพราะว่ามีเรื่องอะไรกันไม่ทราบในโรงพัก เหมือนจะเป็นคนทะเลาะกัน แล้วก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ พอถึงคิวของคุณสุชาดาได้แจ้งความบ้าง ตำรวจก็ซักถามเหตุที่มาแจ้งความ คุณสุชาดาก็เล่าให้ฟังอย่างละเอียด ว่าเหตุเกิดที่ตรงไหน เวลาประมาณกี่โมง และกระเป๋าตังค์นั้นมีอะไรบ้าง รวมทั้งบอกลักษณะของแท็กซี่คันนั้น ว่าเป็นยังไงก็ต้องอธิบายให้ฟัง นอกจากนี้คุณสุชาดาก็ยังบอกตำรวจอีกว่าจำป้ายทะเบียนรถคันนั้นได้ ซึ่งก็ระบุไปในคำให้การ ร้อยเวรคนที่รับแจ้งความเนี่ยก็ทวนคำให้การของคุณสุชาดา แต่เสียงของแกเนี่ยดังพอสมควร ทำให้ตำรวจอีกนายหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดีเนี่ยได้ยินเข้า จังหวะที่ร้อยเวรแกกำลังทวนป้ายทะเบียนแท็กซี่อยู่นั้น ตำรวจท่านนั้นก็บอกว่าป้ายทะเบียนนี่เหมือนกับป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อครึ่งปีที่แล้ว ร้อยเวรที่รับแจ้งความก็บอกว่าเออจริงด้วย เหมือนจริงๆ แต่รถคันนั้นประสบอุบัติเหตุ และนำรถมาไว้ที่สถานีตำรวจเป็นเวลาตั้งหลายเดือนกว่าบริษัทจะมายกกลับไปคืน ตอนเอามาทิ้งไว้ที่สถานีตำรวจเนี่ยก็ปรากฏว่าเลขทะเบียนอันเนี้ยมีตำรวจถูกหวยไปสองงวดติดๆกันเลย คือเลขคู่หน้ากับเลขคู่หลังในแต่ละงวด โดยตำรวจมั่นใจว่าเป็นป้ายทะเบียนเดียวกันไม่ผิดแน่ ซึ่งน่าแปลกมาก และตั้งข้อสังเกตว่ารถแท็กซี่ดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นพวกสวมทะเบียนหรือเป็นทะเบียนปลอมก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้น แต่ตำรวจก็ไม่ได้กระตือรือร้นในเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็เพราะว่าเรื่องทะเบียนปลอมนี่มันมีบ่อย ก็คงจะตามหากันยากพอสมควร พอเสร็จจากการแจ้งความเนี่ยคุณสุชาดาก็ต้องไปไล่อายัดบัตรต่างๆครับเช่นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรธนาคารอะไรต่างๆซึ่งก็มีสองธนาคารที่ทำไว้ และวันจันทร์ก็ขออนุญาตทางบริษัทลาป่วย จริงๆแล้วแกจะไปทำบัตรประชาชนใหม่ และเล่าเรื่องที่ตัวเองนั้นลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่แท็กซี่ให้กับเพื่อนฟัง เพื่อนของคุณสุชาดานี่บอกว่าจำทะเบียนไม่ได้แต่จำข้างๆของรถคันนั้นได้ มันเขียนชื่อบริษัทเอาไว้ หาไม่น่าจะยาก ก็แค่ไปที่บริษัทสักก็หมดเรื่องก็ว่าอย่างนั้น แต่คุณสุชาดานี่เหมือนจะ ไม่อยากไปตามแล้วเพราะบัตรต่างๆเนี่ยก็อายัดไปหมดแล้วส่วนบัตรประชาชนก็ทำใหม่ แจ้งความก็แจ้งไปแล้วถ้าไม่เจอก็คงไม่เป็นไร จนกระทั่งวันที่สิบหกเนี่ยเป็นวันอังคาร หวยออก ซึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยก็คือเจ็ดหนึ่งหก เป็นตัวเลขลอตเตอรี่ของคุณสุชาดาที่ซื้อมาได้พอดีเลย แล้วมันก็อยู่ในกระเป๋าใบนั้นของคุณสุชาดา ถูกหวยสามตัวตรงแบบนี้ก็น่าจะขึ้นเงินได้ไม่น้อยครับ คุณสุชาดาจึงได้บอกเพื่อนว่าอยากจะไปตามหารถแท็กซี่คันนั้นจริงๆเพราะมีใบแจ้งความอยู่ก็น่าจะทวงพวกกระเป๋าแล้วก็ลอตเตอรี่ใบนั้นได้ตามกฎหมาย เย็นวันนั้นทั้งสองคนจึงไปที่บริษัทแท็กซี่ดังกล่าว ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็ต้องขอปกปิดชื่อเอาไว้นะครับ เมื่อทั้งสอง ได้ไปถึงก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ คุณสุชาดาก็นำใบแจ้งความไปให้เจ้าหน้าที่ดูด้วย เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างมีอายุแล้วแหละ ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแท็กซี่คันนั้นเนี่ยไม่ได้วิ่งแล้ว เหตุก็เพราะว่าประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายเดือนก่อน นำมาจากสถานีตำรวจ แล้วก็จอดไว้ข้างหลังบริษัท ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูได้ แล้วก็ให้พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทเนี่ย นำทั้งสองคนไปดู จะได้รู้ว่าทางพนักงานบริษัทไม่ได้โกหก แต่เมื่อคุณสุชาดาและเพื่อนได้เห็นรถแท็กซี่คันดังกล่าวนี่ก็ปรากฏว่าเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่สภาพเนี่ยส่วนหน้าพังยับ แต่ว่าตัวเก๋งเนี่ยสภาพยังดีพอสมควร แต่ด้วยการตากแดดตากฝนเนี่ยทำให้มันดูเก่า ประตูนี่ปิดไม่ได้ ก็แค่งับงับไว้เฉยๆเท่านั้น รปภคนนั้นบอกว่านี่ก็เย็นแล้วอย่าอยู่นาน เพราะรถคันนี้เนี่ย คนขับเนี่ยเสียชีวิตเหมือนเขาก็จะกลัวเหมือนกัน พอคุณสุชาดาได้ไปดูใกล้ๆมองเข้าไปข้างในรถก็ไปสะดุดตากับบริเวณคอนโซลของรถซึ่งมันมีช่องเล็กๆที่มีกระดาษใบหนึ่งเนี่ยเสียบอยู่มองไม่ชัดเท่าไหร่มันเสียบอยู่ใต้ช่องแอร์ แต่เมื่อเห็นกระดาษใบนั้นแล้วเนี่ยคุณสุชาดาเนี่ยก็เอะใจอะไรบางอย่าง จึงยื่นมือเข้าไปดึงกระดาษแผ่นนั้นออกมาซึ่งเพื่อนคุณสุชาดาเนี่ยร้องเลยว่าทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็ตกใจเหมือนกัน แต่คุณสุชาดานี่ไม่รู้เอาความกล้ามาจากไหนในเวลานั้นบอกว่าตอนนั้นมันคาใจมากกระดาษอะไรหรือจะเหมือนที่คิดหรือเปล่า พอดึงออกมาก็ปรากฏว่ามันเป็นแบงค์ร้อยจริงๆมีหนำซ้ำแบงค์ร้อยนั้นยังมีลายมือของคุณสุชาดาที่เขียนหวยเอาไว้อีกด้วย เห็นอย่างนั้นคุณสุชาดานี่ขนหัวลุกเลยทีเดียวรปภ.นี่ก็ถอยไปไกลเลย ทั้งสองก็กล้ากลัวกลัว สุดท้ายรปภ.จึงไปตามพนักงานคนอื่นๆมาดูกันหมดเลยรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ด้วย คุณสุชาดาบอกว่าแบงค์ร้อยนี่เป็นแบงค์ที่เธอเขียนเอาไว้ หรือมันอาจจะมีกระเป๋าของเธอมาอยู่ในรถแท็กซี่เหมือนกับแบงค์ร้อยนี่ก็ได้ อยากจะขอดูข้างในรถคันนี้หน่อยว่ามันจะมีจริงไหม นาทีนั้นทุกคนก็คาใจเหมือนกันหมด เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นก็จึงใช้รปภ.คนนั้นแหละ เปิดสำรวจรถซึ่งแกก็กล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็เจอจริงๆ กระเป๋าของคุณสุชาดาเนี่ยตกอยู่บริเวณใต้เบาะด้านหลัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแล้วก็น่ากลัวมากเลยทีเดียว สรุปว่าวันนั้นคุณสุชาดาก็ได้กระเป๋าคืน เพราะว่ามีบัตรประชาชนยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่คนนั้นเขาก็เลยยอมให้เอากลับไปได้ ส่วน เอ ที เอ็ม หรือบัตรต่างๆก็ใช้ไม่ได้ละครับ เพราะว่าอายัดกันไปหมดแล้ว ทรัพย์สินต่างๆก็ได้คืนหมด แต่แบงค์ร้อยใบนั้นคุณสุชาดาไม่ได้เอามาด้วย เอาไว้ที่เดิมอย่างนั้นแหละ เพราะถือว่าเป็นการจ่ายค่ารถแท็กซี่ไปแล้ว และก็ไม่มีใครกล้าไปเอาออกมาด้วย ในวันต่อมาคุณสุชาดานั้นนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน เมื่อได้เงินมาแล้วก็ไม่ลืมที่จะทำบุญให้กับคนขับแท็กซี่ด้วยครับ เธอบอกว่าในคืนนั้น ผู้ชายสามคนที่เจอเนี่ยก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ แล้วแท็กซี่คันนี้ก็มาช่วยเอาไว้ ก็คิดเข้าข้างตัวเองให้สบายใจว่าอย่างนั้น ไม่อยากคิดว่าปอดแหกกันไปเองแล้วก็สุดท้ายโดนผีหลอก เรื่องมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ปัจจุบันคุณสุชาดานี่แต่งงานแล้วมีลูกสองคน ครอบครัวก็มีความสุขตามอัตภาพ เธอเลิกทำงานที่เดิมแล้ว จึงไม่ต้องใช้บริการแท็กซี่กันบ่อยๆ ประกอบกับสามีเนี่ยมีรถส่วนตัว จะไปไหนก็มีความสะดวกสบายขึ้นมาก แต่ยังไงก็ตามเธอก็ยังคิดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเสมอ ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางบริษัทรถแท็กซี่ดังกล่าว ต้องจดจำไว้เลยทีเดียว สำหรับคุณผู้ฟังที่ใช้บริการรถแท็กซี่อยู่เป็นประจำ เวลาขึ้นรถแท็กซี่ ต้องหมั่นสังเกตชื่อคนขับด้วยครับ รวมถึงตัวเลขในใบกำกับรถแท็กซี่ที่อยู่ด้านหน้าคอนโซลตรงคนนั่งข้างคนขับ หากมีเหตุอะไรเกิดขึ้น ก็จะได้แจ้งตำรวจได้ถูกต้อง และเพื่อเป็นการไม่ประมาทไปนัก ก็ขอให้สังเกตดีๆครับว่า แท็กซี่ที่เราใช้บริการอยู่นั้น เป็นคน หรือเป็นใคร